สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวกเสื้อวอร์มนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ รถ อาร์ เค นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC นะคะ ราคา สี่พัน บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวค่ะลูกค้าประมาณการนะคะ ประมาณการคร่าวๆนะคะ อ่าประมาณการสามสิบสาม บาทจ้า อ่ะไม่เคยมีรีวิว
ค่ะ
รอบนี้รอบแรก รอบนี้รอบแรกสินค้าเหลือน้อยด้วย
ใช่ค่ะ
ทั้งสิบหน้าและไม่สิบหน้า
ค่ะ
เน้นเป็น อ่ะอ่ะขออภัยลูกค้าด้วยค่ะลูกค้าค่ะสัญญาณขาดหายไปนิดหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะล่มบ่ได้เลยลมมาปุ๊บสัญญาณหายปั๊บไปต่อค่ะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นเสื้อวอร์มราคา
ค่ะ
สี่พัน บาท แต่ว่าสินค้าเป็นเกรด B นะลูกค้าคะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างนะคะ ลูกค้าจะ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ของทางบริษัท BUC นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะหมวดนี้เป็นเกรด B นะคะเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่แบบว่าต้นทุนน้อยนะคะแต่ว่าอยากได้สินค้าไปขายนะคะลูกค้าค่ะลงทุนเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะได้เป็นแจ็คเก็ตวอร์มตัวนี้ไปเลยนะค่ะ
ใช ค่ะสำหรับลูกค้าที่งบน้อย <laughs> ต้นทุนน้อยเอาไว้ต้นทุนน้อยอ่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่งบน้อยหรือว่าต้นทุนน้อย
ค่ะ
อ่ะกระสอบนี้ในราคา
โอ้ยเรา
สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋า สี่พัน บาท บางตัวอันไหนที่เป็นแบนๆล่าสุดมิ้นเจออะไรไปนะคะ
ค่ะ อัมโบค่ะ
อ่าอัมโบค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถเอาไปคัดแยกทำราคาได้จากต้นทุนต่อชิ้นเราขอประมาณการลูกค้าจ๋าสามสิบสาม บาท บางตัวขายได้เป็นหลัก สองสามร้อย
ขอบคุณมากค่ะ
จากต้นทุนชิ้นหนึ่งสามสิบสาม บาทอย่ารอช้า
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวไหนที่เป็นเปื้อนสามารถเอาไปซักได้
ได้ค่ะ
บางตัวเปื้อนๆอาจจะมีน้ำยาที่แบบว่าอ่าซักผ้าขาว
ค่ะ
อ่าคราบสนงสนิม
ค่ะ
ทุกวันนี้บ้านเราค่อนข้างทันสมัยนะคะ ตัวนี้เป็นของ Adidas จ้ะ Adidas ค่ะลูกค้าค่ะคุณภาพเกรด B ก็จริงนะ Adidas แบรนด์แท้ไม่แท้เราไม่รู้ไม่ได้การันตีนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบ ตัวนี้เป็นของ Adidas แล้วก็สีดำแถบขาวด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะหมวดนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะพี่แอ๋วค่ะตัวนี้นะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะเรื่องทรงเรื่องไซส์ของเขาค่ะมาเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะลูกค้าค่ะหรือแบบว่าอาจจะมี เอ็กซ์ แอล มาด้วยนะคะแล้วก็คะแบรนด์มาด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้เป็นของ Adidas ค่ะลูกค้าจ๋าสวยเลย
ค่ะ
Adidas ตัวนี้น่าจะเป็นทรงผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้นะลูกค้าค่ะเรื่องไซส์เหมือนที่แจ้งมีค่ะแล้วแบบว่าลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
Under จ้า ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ชำรุดขายเลยเลย จากต้นทุน
ค่ะ
สามสิบสาม บาทแบรนด์ Adidas ด้วยอ่ะอย่ารอช้าค่ะลูกค้าค่ะกระสอบนี้ในราคา สี่ สี่พัน บาทเท่านั้น
ค่ะ
เอฟก่อนได้ก่อนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะเหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้วค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าท่านไหนที่หาแบบเป็นสไตล์เสื้อคลุมหรือว่าเป็นซิปมาแบบว่าอาจจะมีนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะซิปแบบว่าผ่าหน้าบ้างนะคะ หรือว่าซิปตรงอกนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขาเหมาะกับสำหรับสายแบบว่าสายกีฬาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าชอบเล่นฟิตเนสหรือว่าชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าขา
ค่ะ
เหมาะเลยนะคะ
ใช่ค่ะอาหมวดนี้เป็นของ Under นะลูกค้าค่ะ
ไนกี้ค่ะ
Under Armour อ่ะอันนี้เป็นของ Under Armour อ่ะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบแจ้งลูกค้าก่อนว่าจะมีทั้งซิปหน้าและไม่ซิปหน้าแต่ถ้าเป็นเรื่องแบรนด์ค้ามาอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้เป็นของ Under Armour ลูกค้าจ๋าบางตัวนะไม่จำเป็นต้องมีซิปก็ใส่ง่าย
ไนกี้ค่ะ ค่ะ
บางผู้ชายบางท่านบอกว่าซิปปัญหาแบบว่าเกะกะอาซิปครึ่งหนึ่งแบบนี้ชอบเลยค่ะลูกค้าค่ะชอบเลยนะคะอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋า เอฟ ให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะ
Adidas ค่ะบ้าต้นทุนนะคะ สุดคุ้มมากนะคะ ลูกค้าขาสามสิบสามบาทนะคะ
ค่ะ
ได้ Adidas ได้ Nike ได้ Puma ได้
ค่ะ
Umbro นะคะ
ค่ะ
ได้ Under นะคะ คุณลูกค้าค่ะคือแบรนด์ของเขาคะมาจริงๆนะคะ
อันนี้ไนกี้นะคะ
ต้นทุนเพียงแค่ สามสิบสาม บาท ถ้าเป็นแบรนด์ลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้นะคะ ขายตัวละร้อยก็ได้ ขายตัวละร้อยห้าสิบก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าแบบลูกค้าบางท่านนะคะ บางตลาดอาจจะทำราคาได้มากกว่านี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะอ่ะตัวนี้เป็นของ Adidas อ่าตัวนี้เป็นทรงผู้ชายผู้ชายผู้หญิงแยกไม่ออกลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นหมวดนี้นะสามารถใส่ด้วยกันได้ตัวนี้ไม่เสียหายเลยลูกค้าจ๋าสามารถขายได้เลยอ่ะตัวแรกกลมๆกันลูกค้ามาสาม สาม สาม สี่บาทนะคะต่อตัวราคาเราก็ว่าคุ้มค่ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นของ Adidas แบรนด์ด้วยลูกค้าจ๋าอ่ะอย่ารอช้าลูกค้า อันนี้เป็นของ Adidas ไซส์ประมาณไซส์ L อ่ามีเป็นทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ใช่ค่ะ คือค้าไซส์ free size มาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะหมวดนี้นะคะ
ค่ะ
คือใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะ ลูกค้าค่ะ คือแบบเขาไม่ได้จำกัดเพศนะ ว่าเสื้อคลุมจะใส่ใส่ได้แค่เฉพาะผู้ชาย หรือว่าเฉพาะผู้หญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นของ Adidas นะคะ
ไนกี้จ้ะ อัมโบค่ะ
เออ Nike โอ้เป็นของ Adidas Nike
เพิ่แป๊บเดียวแม่
อ่ะเสมอสมองไปอันนึงปากไปหนึ่งอันนี้เป็นของ Nike Nike แบบว่าขีดใหญ่มาเลยลูกค้าจ๋าอ่ะเป็นคาดขาวเหมือนกันนะคะอ่ะ Nike Adidas อ่ะแบรนด์ไล่เรียงกันเลยลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถคัดแยกทำราคาได้ราคาของเราคุ้มมากแต่ว่าบางตัวต้องเอาไปซักหน่อยอ่ะเอาไปรีดหน่อยเอาไปซ่อมแซมหน่อยอาจเจอบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอาจมีบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่แบบว่าสนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ จะเป็นกระสอบนี้ก็ได้นะคะ ได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นกระสอบใหม่ของเราก็มีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่ค่ะสินค้าเรามีพร้อมจะส่งนะคะ อันนี้เป็น เอ็น บี นะลูกค้าคะเป็น New Balance นะคะ อุ้ยแบรนด์หลากหลายนะ Nike
แคนาดา
Adidas New Balance แล้วก็ของอะไรอีกนะคะ
อ่า Umbro ค่ะแชมเปี้ยนค่ะ
Umbro โอ้แชมเปี้ยนอ่า
แล้วก็อีกแบบว่าอีกหลากหลายแบรนด์นะคะลูกค้าค่ะ
โยโยโยส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์กีฬาแบรนด์ที่เรารู้จักนะคะลูกค้าค่ะแบรนด์ทั่วๆไปนะที่เรารู้จักสามารถเอาไปไลฟ์สดขายได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าช่องทางทุกวันนี้เยอะมากค่ะลูกค้าค่ะช่องทางการทำมาหากินผ้ามือสองเยอะมาก
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อ่ะให้ด้วยนะลูกค้าค่ะเพราะว่าบางบางครั้งอาจจะเป็นอาชีพเสริมของลูกค้าหลายๆท่าน
ขอบคุณมากค่ะ
ลูกค้าขาขายได้เลยนะผ้ามือสองไม่ต้องไปไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะขายเหมือนกัน ขายซ้ำกันเพราะว่ารูปแบบของผ้ามือสองแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ค่ะ
สามารถขายได้นะคะ ลูกค้าขาไม่ต้องกลัวเนาะสามารถแนะนำเพื่อนได้ แนะนำแบบว่าคนที่บ้านได้นะลูกค้าขาสามารถขายผ้ามือสองกับบักได้นะคะลูกค้าขาฝากแนะนำด้วยเนาะลูกค้าจ๋าฝากเอาบุญเนาะอ่าบางท่านอาจจะหาอาชีพเสริมอยู่นะคะ
ได้ค่ะ
หรือว่าจะเป็นรายได้เพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นช่วงเย็นอ่าตังไม่พอใช้ไลฟ์สดขายก็ได้นะลูกค้าขาหรือ
ได้ค่ะ
ลูกค้าบางท่านอาจจะเอาเป็นอาชีพหลักก็ได้นะคะ เพราะว่าช่องทางทุกวันนี้ออนไลน์เรามาบูมนะ อันดับหนึ่งใครๆก็ทำได้ ไม่กล้าพูดก็ขายได้ ลูกค้าจะสามารถถ่ายรูปขายได้เหมือนกันนะคะ
ใช่
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะขอบพระคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ให้ มีเพื่อนบอกเพื่อนค่ะลูกค้าค่ะมีญาติบอกญาติ
ใช่ค่ะ
สามารถปรึกษาก่อนก็ได้ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะลูกค้าค่ะเข้ามาดูก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะเป็นสินค้าคัดเกรด B นะคะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลูกค้าขาให้ลูกค้าดูตรวจสอบดูอีกทีเนาะว่าสามารถซ่อมแซมได้นะคะลูกค้าขา
ค่ะ ค่ะ อ่ะอันนี้เป็นไซส์ของผู้หญิงนะคะ เป็นแถบดำแถบขาว เรื่องโทนสีก็มีค่ะ มีทั้งขาวเขียวดำมาหมดค่ะ เรื่องโทนสีนะคะลูกค้าค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นเกรดเกรดบีอาจจะมีซักหน่อย อ่าเอาไปทำความสะอาดหน่อย เอาไปซักหน่อยนะคะ มีบ้างที่ต้องซักเหมือนที่แจ้งนะคะ แต่ว่าลูกค้าบางท่านอยาก
ค่ะ
soft ๆทดลองก่อนลูกค้าจะอันดับแรกนะ ราคา สี่พัน บาทซื้อไป soft soft นี่หมายถึงว่าเราได้ใส่เองด้วยอ่าอันดับแรกแหละเราต้องใส่เองเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนลูกค้าจะอันดับสองคัดแยกอันแบนๆออกมาอ่าสามารถทำราคาได้บางตัวขาย
ค่ะ ค่ะ
สามร้อย สี่ร้อย ได้นะ ลูกค้าจ๋าต้องแจ้งลูกค้าก่อนบางตัวขายได้หลัก
ได้ค่ะ
สามสี่ร้อยอ่าทำไมขายได้แพงจังมาแล้วแต่ตลาดอ่าแต่ว่าแท้ไม่แท้เราไม่รู้นะลูกค้าคะส่วนมากจะเป็นเรื่องแบรนด์นะคะ
นี่ทิมเบอร์แรนค่ะ
บางตัวเอาเร็วๆก็ได้ลูกค้าจ๋าเอาเร็วๆนี่หมายถึงว่าต้นทุนประมาณการ สามสิบสาม บาทลูกค้าขาย หนึ่งร้อย
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าโอ้กำไรหลายเท่านะขายผ้ามือสองกับบัคนี่แบบว่าต้นทุนเราคุ้มกำไรหลายเท่าใครๆก็ขายได้ค่ะลูกค้าคะขายได้ทุกอาชีพทุกกลุ่ม
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นทุกวันนี้ ลูกค้าจ๋าต้องหาอาชีพเสริมนะคะนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นแบรนด์
ใช่ ค่ะหรือว่ากลุ่มนักเรียนนักศึกษานะคะคือแบบว่าแนวสายกีฬากันอยู่แล้วเนาะสามารถซื้อไปเหมือนแบบไปค้าไปหารกันได้นะคะหรือว่ากลุ่มออฟฟงออฟฟิศนะคะสามารถซื้อไปค้าไปหารก็ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะนอกจากออกกำลังกายแล้วยังสามารถกันแดดได้กันลมได้นะคะลูกค้าค่ะใส่ขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้หรือว่าใส่แบบว่าคุมกันแดด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะด้านล่างค่ะตากล้องค่ะ อันนี้เราก็รื้อแบบว่าจนถึงด้านล่างให้ดูเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะ อันนี้ก็ประมาณการเนาะเป็นเสื้อวอร์มนะคะลูกค้าค่ะมีเป็นทั้งผ่าหน้าและไม่ผ่านะคะ แต่ชอบตรงราคาคุ้มคุ้มราคาคุ้มเฮียงอ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นอ่าแจ็คเก็ตวอร์มนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานอ่า ยู เอส เอ รถ อาร์ เค นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ สามสิบสาม บาท เป็นสินค้าเกรด B ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาสอบถามที่หน้างานได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง Youtube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ